อืม
ขายหยังน้อยายนี่เนาะ
โอ้ย เจ้าจังไดสิว่าขายหยังเนี่ยของดีทั้งนั้นเด้อ้ายเอานั่งเบิ่งก่อนอ้ายนั่งเบิ่งก่อน ข่อยหัวจะเปิดร้าน
โอ้ย พระองค์ใด
โอ้ย เจ้าจะย่างนั่งไก่ของข่อยหลายของข่อยสิเสื่อมยับไปอีกยับไปอีก
เอา
เจ้าเอาองค์ไหนเจ้าเรียกเอาตาเจ้าสิถึงบ่
มีส่ำนี้บ่
นี่โอ้ยหลายโพด ข่อยเอาแต่อันเจ๋งๆโลด ข่อยเอาแต่เจ๋งๆมาให้เจ้าเจ้าเรียกเอาเลย เจ้าอยากได้องค์ไหนเจ้าเรียกเอา
แนวซองพระบ่มีบ่
โอ้ยลืมไอ้มื้อนี้บ่ได้เตรียม <laughs> ขอโทษหลายๆบ่ได้เตรียม
ตาข่อยแฮงบ่ดีอยู่ก็ได้
โอ้ยเรียกเอาอ้ายโอ้ยเจ้านี่โอ้เฮงดีเด้นี่ เบิ่งซอง ซองพระเป็น <laughs> ข่อยเบิ่งสายตาเจ้า ข่อยเบิ่งสายตาเจ้าแม่นอยู่
รุ่นนี้เท่าไหร่เนี่ย
โอ้พ่อใหญ่นี่ตาถึงว่ะ
ปล่อยเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ข่อยปล่อยแสนหาอ้าย
ถ้าปิดตานี่นะ
เออนี่ละองค์นี้เจ้าตาถึงแก้วองค์นี้แก้วอ้าย องค์นี้แก้ว องค์นี้แก้วตาเจ้าดีเด้อพ่อใหญ่นี่มีแวว
ราคาราคาสูงแสนห้า
ข่อยปล่อยราคานี่เด้ออ้าย อันนี้ก็นี่เนี่ยองค์นี้กันผีโอ้
ลดบ่ได้บ่ฮะ โอ้ยมีฮอดพากันผีติเด้อเนี่ย
โอ้ยกันได้สุอย่าง
เจ้าก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ
เออ กันได้สุอย่างอ้าย
โอ้ย
องค์เนี่ยดี พระดังๆมาต่อข่อยข่อยบ่เอาบ่ให้เด้นี่ข่อยบ่ปล่อย องค์เนี่ยองค์แก้วเลย
เอาเว้าดีๆได้เท่าไหร่ลดลงมาจักหน่อยแหน่
โอ้ย เอาไป แสนสามไอ้ไปแสนสาม
แสนสาม
อืม เจ้าอย่าต่ออีกเด้อ มันบ่แม่นของต่อได้อ้ายของจังซี่
เอาเอาไว้ก่อนองค์นี่ แพงอยู่บ่เอาดอก ถ้าพาอยู่วัดก็บ่ได้ราคาปานนี้เด้เจ้าสิมาเว้าอีหยังกระดอกกระแดแท้
พระอยู่วัดเดี๋ยวนี้เขาสึกเบิดแล้วเด้อ้าย เขาสึกเบิดแล้วเด้ มีแต่พระอยู่นี่แหละ โต๊ะนี่แล้วเด้ พระอยู่วัดเดี๋ยวนี้เขาสึกเบิดแล้วเจ้าครัวไว้โลด
เอาเอาเอามาเบิ่งอีกแหน่มีบ่
บ่บ่เจ้าเรียกเอาหน่อยอันนี้สุดยอดแล้วพระอยู่วัดสึกเบิดแล้วอ้ายเอ้ย เจ้าอย่าไปคิดพระอยู่วัดเดี๋ยวนี้พระบ่อยู่วัดแล้วพูน
เอาออกเบิ่งได้อยู่บ่
พระเดี๋ยวเนี่ย ไปอยู่ฮ่องกงเบิดแล้ว ข่อยสิบอกเจ้าให้
สมเด็จนี่เท่าใดเนี่ยองค์สมเด็จเนี่ย
เจ้าสิเอาจักองค์เดียวนี้เดี๋ยวก็ว่าองค์นั่นดีเดี๋ยวก็องค์นั่น
มันก็ดีทุกองค์แหละแต่ว่าข่อยบ่ทันอยากได้องค์นั้นข่อยอยากได้องค์นี้ก่อนเนี่ย
ดีองค์นี้บ่ดี
สมเด็จคือยังเข้าตาข่อยอยู่
อันใดก็เข้าตาอันใดก็ซี้เอาแต่ของแพงๆ มาต่อว่าซั่น ฮอดบ่เอาซ้ำโอ้
บ่ได้ราคาข่อยเนาะ
ยพ่อใหญ่นี่แหม
แต่ก็บ่ลดลงให้ข่อยจักหน่อยเนาะ
เจ้าจะมาต่อมันของต่อเด้ เจ้าซื้อไปมีแต่กำไรทั้งนั้นเลยเจ้าเอาไปมีแต่กำไรทั้งนั้นเลย เจ้ารู้จักบ่ของดีๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเนี่ย บ่มี
กรอบ
โอ้
บ่งามว่ะ
ย
เปลี่ยนกรอบมาได้แหมขายผ้าก็ได้เช่าผ้าก็ได้เฮ็ดดีๆแหน่
ต้องพระแนวใดน้อ